เด็ดดิค่ะให้เด็ดดิมีความสุขประมาณนี้ ดีไปอยู่ในนี้แล้วโอเคปึ๊บดีเด็ดดีต้องอยู่ตรงนี้โอเคหนึ่งไปเลยเลึ่ง